สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วค่ะกับเอ้ยตุ๊กตา พาฝัน <coughs> มื้อใหม่วันใหม่สดชื่นสดใสกันทุกบ้านเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆค่ะยุโรปตอนเช้าๆ บ่มีหิมะเด้อค่ะเดี๋ยวหิมะเหี่ยไปหลาย เป็นอาทิตย์อาทิตย์กว่าแล้วค่ะ มีลงแต่ว่าพันบ่ได้อยู่อันพันบ่ได้จับอยู่เหอะว่างั้นเถอะปะ มา กินกาแฟน้ำเอ้ยค่ะมื้อใหม่วันใหม่ ข้างนอกอากาศเย็นๆเนาะค่ะเนาะ ข้างในก็กาแฟดำหอมๆอุ่นๆแม่นบ่ชื่นใจชื่นใจค่ะ ตามสไตล์เนาะค่ะเนาะ เอ็ดมันม่วนคุยกันม่วนๆตื่นขึ้นมามื้อใหม่วันใหม่ว่างั้นเถอะปะ ยิ้มให้กันก็ ชื่นใจแล้วแม่นบ่คะ หญ้าก็เขียวเลยค่ะสวนหลังเรือนหญ้าสนามหญ้าน้อยๆก็ เริ่มเขียวแล้ว เริ่มเขียวก็ไม้ก็ บางต้นก็แตกกิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ จนนั้นก็ออกใบผลิใบอัน <coughs> เข้าฤดูใบไม้ผลิแม่นบ่ค่ะ แป๊บเดียวนึงค่ะ เวลาก็เร็วเด้อค่ะ จนว่าก็ดอกไม้บานเต็มสวนแล้วค่ะเนี่ย มีหมดแล้วเนาะค่ะเนาะดอกไม้บานกันพี่นกก็ร้องเพลงให้ฟังก็ ม่วนค่ะไปอีกแบบนึงมันก็เพื่อบรรยากาศที่ว่าสวยงามไปอีกแบบ ทางประเทศเอออยู่นี่ดอกไม้หลายเด้อค่ะดอกไม้หลายหลาย คนมันแต่งสวนเนาะค่ะเนาะ แต่งสวนได้ปลูกกันตามมันบะกงนี่เนาะค่ะเนาะใส่กระถงกระถาง เพียบเลยค่ะ สวนนี่ก็หน้าร้อนก็แต่ละคนก็จับสวนเนาะค่ะเนาะ เอานั่นออกเอานี่เข้าว่างั้นเถอะปะเอ็ดกันอยู่หมดอย่างนั้นนะคะถ้ามันอากาศดี คุยกันเสียงดังจงจงจ้างๆเนาะค่ะเนาะ มันเป็นอากาศสดชื่นคนก็นั่งข้างนอกค่ะ ช่วงนี้มันเป็นอากาศหนาวเนาะค่ะเนาะก็เงียบกริบแล้วค่ะ กาแฟก็หมดแล้วเด้อค่ะ วันนี้ก็น่าไปกินนั้นอาหารเช้าโตเนาะค่ะเนาะ <coughs> อาหารเช้าแบบสไตล์เอ้ยตุ๊กตาง่ายๆโยเกิร์ตผลไม้ตากแห้งค่ะ <coughs> ว่าติโทเมื่อวานนี้จามฟิตจามแฟกน้ำมูกไหลเสียงโคก็โคบค่ะตื่นขึ้นมา <coughs> โทษหลายๆก็ดีค่ะมันวันนี้มันหยุดน้ำมูกหยุดไหลก็แสดงว่าบ่เป็นแต่เนาะค่ะเนาะก็มีนิดๆหน่อยๆเนาะเป็นบางครั้ง ก็แสดงว่าอันสุขภาพแข็งแรงค่ะ เมื่อวานแฟนทักว่าว้าติโทโตเป็นไข้เด้อนี่พะว่าเพิ่นก็เลยบอกว่าถ้าว่าบ่รู้สึกบ่สบายตัวบ่ต้องไปเรือกับเฮาเด้อมื้อนี้เพราะว่าเพราะว่าอันย้านเพิ่นว่าเอ้ยคันเนื้อคันตัวเนาะค่ะเนาะเอ้ยตุ๊กตาก็เลยว่าไปเฮาบ่ได้เป็นเตอว่ะแต่น้ำมูกไหลซื่อๆเพิ่นก็เลยบอกว่าเอ้าถ้าตัวน่ะอยู่เฮือนก็อยู่เพิ่นก็บอกเอ้ยก็บ่อยู่หรอกค่ะเอ้ยจักหน่อยเอ้ยก็กินข้าวเช้ากับอันแฟนแล้วเอ้ยก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่แล้วเอ้ยก็ออกไปนำเพิ่นไปซอยกันเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้ก็ได้งานเยอะเด้อค่ะเมื่อวานนี้ก็ได้วันนี้มันสั่งของมันของมาแล้วมันตีกลับซะก็ต้องรอใหม่ก็เลยเห็นแฟนเอ้ยเช็คมันบอกมาของคือตีกลับประมาณ <coughs> สั่งอุปกรณ์นำมันห้องน้ำน่ะค่ะมันแล้วมันตีกลับซะก็นึกว่ามื้อนี้อันน่ะไปเอาก่อนไปเรือมันมีอันได้รับจดหมายอันเมลมาว่าอันของเพิ่นเอาไปคืนประมาณแฟนก็ยังงงอยู่นะคะเอ้าเขาคือเอ็ดซินี่ประมาณ <coughs> สงสัยเป็นนั้น บ่เข้าใจเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอีคนเพิ่นแฟนก็เอาเฮอเอาไปส่งนำศูนย์อันที่ว่าเพิ่นน่ะไปรับใช่ค่ะแล้วทางศูนย์มันมันบ่รับก็เลยมีจดหมายมาหาก็เลยต้องรอมื้อว่ามื้อหรือเขานำมาส่งใหม่ก็เลยต้องท่าอีกค่ะก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะมันก็เป็นระบบการนั้นขนส่งค้าขายว่างั้นเถอะไปแต่เราก็เสียเวลานั่นค่ะเตยก็น่ะออกไปนำมันเป็นเอ้ยคือเก่าไปซอยเพิ่นเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี้ก็ไปเป็นหมู่กันเนาะค่ะเนาะก็ยังดีแม่นบ่อย่างน้อยก็กินข้าวกินกาแฟว่างั้นน่ะได้คุยกันเอ้ยก็บ่ได้เฮ็ดแต่เลยเยอะหรอกค่ะส่วนมากก็ไปเฮ็ดอันความสะอาดดูดฝุ่นเนาะค่ะเนาะถ้าว่าเพิ่นเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี้แล้วถ้าว่ามันหนาวเอ้ยก็อยู่ข้างเหนือเรือนะคะแต่ข้างนอกเรือก็เป็นบางครั้งไปซอยจับหั้นจับนี้แต่ว่าบ่ได้บ่ได้อยู่ข้างนอกเบิดมื้อว่างั้นเถอะปะเพราะว่ามันอากาศเย็นเมื่อวานนี้เย็นเย็นค่ะลมแรงขนาดเลยลมแรงแต่ว่าเป็นอากาศประมาณนั้น หกเจ็ด องศาแต่ว่าเป็นอากาศเย็นขนาดค่ะมันลมลมแล้วมันเปิดเนาะค่ะเนาะมันนาน้ำท่าเรือว้ายสุดยอดแล้วค่ะก็บ่ค่อยได้จมนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาวแต่ว่าเมื่อวานนี้มันหนาวเย็นจนเจ็บฮอดมือก็เลยอันแฟนก็เลยว่าตัวเข้าไปนำเนือซะปะเพราะว่าเฮาจังเอ็ดเอาแป๊บเดียวพันเอ็ดหันเอ็ดนี้พันแล้วก็เลยอันเอากันเข้าเนือเรือมันเย็นหลายอ่ะส่ำนี้เนาะค่ะเนาะคุยให้ฟังว่าเอ็ดแต่แต่ละมื้อว่างั้นเถอะปะถ้าเอ้ยกินกาแฟอีกเอ้ยก็อัดลงค่ะเพราะว่ามันเป็นนั่นความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะของเอ้ย Tukata Phafan ต่อมื้อกินคลิปกินกาแฟจังซี้นะคะก็ถ้าบ่อันลงมันขี้ฮอดกันเด้อค่ะแม่นบ่มันเป็นความเคยชินเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆก็ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อที่มาเข้ามาทักเอยมากินกาแฟนำเอยแม่นบ่ค่ะก็ได้เห็นหน้ากันเห็นอันได้ยินเสียงกันว่างั้นเถอะปะก็แต่ละมื้อของอันตอนเช้าๆทางยุโรปบรรยากาศก็เย็นๆหนาวๆเนาะค่ะเนาะก็ตามช่วงฤดูกาลเพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะเด้ออันบ้านเราก็อากาศเย็นคือกันนะคะถึงเราเป็นโซนร้อนแต่ว่าก็เป็นช่วงหน้าหนาวว่างั้นเถอะปะงานบุญประจำปีเนาะค่ะเนาะช่วงนี้อันตรุษจีนแม่นบ่ค่ะถ้าเป็นอันคนถืออันเพิ่นถืออัน <coughs> อั่งเปาแต๊ะเอียเนาะค่ะเนาะได้เพิ่นก็ถ้าทำงานว่างั้นเถอะปะนำมันครอบครัวคนจีนก็ได้ได้อันของขวัญเนาะค่ะเนาะก็มีแต่ความสุขทุกบ้านเลยค่ะบ่ว่าไทยหรือจีนหรืออันประเทศเลยเนาะค่ะเนาะก็การดำรงชีวิตการใช้ชีวิตว่างั้นเถอะปะคือปลอดภัยค่ะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกครอบครัวเนาะค่ะเนาะเอ้ย Tukata Phafan ก็มีแต่คำว่าขอบคุณค่ะที่มากินกาแฟนำกันทุกมื้อเลยค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะโชคดีเด้อจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ